มื้อนี้พาเข้าสวน มาเบิ่งน้อยหน่า น้อยหน่าสับปะรดไต้หวัน น้อยหน่าสับปะรดไต้หวัน ต้นบ่ใหญ่ แต่ก็ติดหลายหมากอยู่ ติดหลายลูก น้อยหน่าสับปะรดไต้หวัน ต้นบ่ใหญ่ปานใด ได้ 2 ปีกว่าๆ หรือจะฮอด 3 ปีแล้ว ต้นบ่ใหญ่ แต่ก็ติดลูก ติดลูกหลายลูก น้อยหน่าสับปะรด เพิ่งติดลูก ปีแรก ลูกของเพิ่น หญ้าก็บ่ได้ตัด สวนยังฮกอยู่ น้อยหน่าสับปะรดไต้หวัน เดี๋ยวบุกป่าบุกหญ้าเบิ่ง ลูกของเพิ่น ลูกข้างล่างนี่ใหญ่อยู่ เบิ่งลูกข้างล่าง สองลูก ใหญ่ ใหญ่อยู่ลูกนี่ คือสิยังบ่สุกดอก ยังบ่แก่ ยังบ่สุก ทางเทิงนี่ก็มี ถือว่าดกอยู่ ต้นบ่ใหญ่ ก็ถือว่าเป็นหลายหมากหลายลูก ต้นยังบ่ใหญ่ดีปานใด น่าปลูกอยู่ เป็นน้อยหน่าที่พันธุ์ที่ลูกใหญ่อยู่ แต่ว่าด้วยลำต้นนี่ ลำต้นส่ำนี่ บ่ฮู้ว่าเขาจะใหญ่ปานใด ก็ถ้าเบิ่ง น้อยหน่าสับปะรดไต้หวัน เป็นหมากไม้ที่ปลูกไว้อีกอย่างชนิดหนึ่งอยู่ในสวน ถือว่าปลูกในประเทศไทยก็ได้ผลดี ได้ผลดีอยู่ เบิ่งคักๆ ลูกที่ใหญ่แล้ว ลูกที่ใหญ่เติบ ใหญ่ลูกนี่ ใหญ่ท่อกำปั้นนี่แหละ ลูกนี่ ต้นบ่ใหญ่ น้อยหน่าสับปะรดไต้หวัน รสชาติตามที่เพิ่นว่า รสชาติจะหวาน หวานจะมีเปรี้ยวซ่านิดๆ หวาน เปรี้ยวซ่า จะมีกลิ่นสับปะรดอยู่ในโตว่าซั่น ที่เพิ่นเว้าไว้ ก็ยังบ่ได้ลองซิมจักเทื่อ ว่าจะเป็นแบบใด ก็ถ่าให้มันสุกก่อน จั่งสิได้ซิม จั่งสิฮู้รสชาติของมัน ว่าเป็นแบบใด นี่ก็คือผลไม้ชนิดหนึ่งที่ปลูกไว้อยู่ในสวน ช่วงนี้หญ้าฮก หญ้าหลาย หญ้าหลาย ยังบ่ได้ตัดอยู่ สวนก็มีแต่หญ้า มีต้นหมากไม้หลายอย่างหลายชนิดอยู่ มื้อหน้าจั่งสินำเสนอหมากไม้ชนิดใหม่ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อน พอแค่นี้ก่อนนะ